ชู้นอกหัวใจ แต่งโดย วชิราภา จากช่อง รัชรินโนเวลิสชาแนล ฝากเอาไว้ให้ติดตามด้วยนะคะ ตอนที่ยี่สิบสอง เรื่องที่ไม่เคยบอก คุณจะกลับได้ยังไง ในเมื่อเรามาด้วยกัน ฉันกลับแท็กซี่ได้ พิจิกาหาทางออกที่ยืนยันว่าเธอจะหนีปัญหาและหนีหน้าทุกคน มันทำให้เขาหงุดหงิดอย่างมาก แต่ต้องพยายามกลั้นข่มอารมณ์เอาไว้ เพื่อที่จะเจรจากับเธอดีๆ ผมจะไปส่งคุณเอง ไม่ต้องหรอก ทุกคนยังรอคุณอยู่ข้างใน เธอแย้ง ในเมื่อคุณไม่อยู่ แล้วผมจะอยู่ไปทำไม ในเมื่อความตั้งใจของผม คือพาแฟนมารู้จักกับครอบครัว เขาล้วงโทรศัพท์ออกมา ก่อนจะกดเบอร์โทรหากฤษณุ บอกว่ามีความจำเป็นต้องกลับไปก่อน หมอนั่นโวยวาย หาว่าเขาเบี้ยวเป็นครั้งที่สอง เขารีบกดตัดสายไปทันที พิจิกาเดินนำหน้าเขาไปที่รถ เปิดประตูขึ้นไปนั่ง ยังไม่อาจปั้นหน้าให้เป็นปกติได้ ภายในห้องโดยสารรถยนต์ ต่างคนต่างก็เงียบ ไม่มีใครพูดอะไร นอกจากตกอยู่ในภวังค์ของความคิดของตัวเอง กระทั่งมินิคูเปอร์เลี้ยวเข้าไปในเขตประตูบ้านของเธอเรียบร้อยแล้ว คืนนี้คุณช่วยกลับบ้านไปก่อนนะ ทันทีที่เขาและเธอก้าวลงจากรถ พิจิกาก็ออกปากไล่ ฟรานเชสโกอึ้งไป เขาทำอะไรผิด ในเมื่อทุกคืน เธอกับเขายังอยู่ด้วยกัน และในเวลานี้เกิดรอยร้าวบางๆในความสัมพันธ์ ควรที่เธอและเขาจะหันหน้าเข้าหากัน เพื่อทำให้มันแข็งแกร่งเหมือนเดิม ไม่ใช่ผลักไสไล่ส่งหนีปัญหาอย่างนี้ ทำไมหรือ เขาต้องการเหตุผลดีๆ ที่อาจจะทำให้เข้าใจเธอมากขึ้น ฉันอยากอยู่คนเดียว พิจิกาพูดอย่างหมดแรง เธอไม่ได้ไปวิ่งมาราธอน หรือแข่งไตรกีฬามา แต่กลับรู้สึกเหนื่อย เหมือนเพิ่งวิ่งข้ามภูเขาลูกใหญ่ ภูเขาที่ชื่อความไหวหวั่น และกริ่งเกรง โดยไม่ทันหันมามองว่า คนที่เธอให้สัญญา ว่าจะไม่ปล่อยมือจากเขา หากเขาไม่เป็นฝ่ายปล่อยมือเธอก่อน กำลังรู้สึกไม่ต่างจากเธอเลย เพื่ออะไรล่ะ เพื่อที่คุณจะได้คิดถึงเขา คิดว่าจะไปสานความสัมพันธ์กับพี่เขยของผมต่อยังไงอย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มถามขึ้นมาอย่างเจ็บปวด หญิงสาวหันขวับมามองเขาอย่างอึ้งอึ้ง ไหนเขาเคยเข้าใจเธอ แล้วทำไมถึงได้มาตั้งคำถามกับเธออย่างนี้ คุณดูถูกฉันมากไปแล้วนะเชส ใช่ ผมดูคุณไม่เคยผิด ผมคิดว่าเราสองคนเริ่มต้นใหม่ โดยทิ้งอดีตทุกอย่างไว้ข้างหลัง แต่คุณกลับทำมันไม่ได้ คุณเอาแต่คิดถึงผู้ชายคนนั้น หัวใจคุณยังรักเขาอยู่ ตลอดเวลา ทั้งที่รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว พิจิกาหน้างันไป ไม่คิดว่าฟรานเชสโกจะเก็บกดเรื่องของเธอไว้ในใจมากมายขนาดนี้ คุณขอร้องให้ผมช่วยคุณให้ลืมเขา แต่คุณกลับไม่เคยให้ความร่วมมือเลย ตลอดเวลาคุณรักเขามาตลอด คุณทำให้ผมรู้สึกอดสูใจ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นชายชู้ที่อยู่นอกหัวใจคุณมาตลอด พิจิกาสะอึก หนุ่มหน้าฝรั่งตรงหน้า ไปเอาคำพูดเจ็บปวดทิ่มแทงใจบ้าๆนี้มาจากไหน ภาษาไทยของเขาไม่ได้แค่ดีมาก แต่มันดีเกินไป พูดจาเปรียบเทียบ ส่อเสียด เสียจนเธอเจ็บจี๊ดไปถึงกระดองใจ ทำให้เธอรู้สึกตัวเองเป็นผู้หญิงสัมซอน มากรัก ใจโลเลกับคำพูดแสบๆคันๆนั่น เชื่อแล้วว่าเขาคงจะดูละครไทยมากไปจริงๆ และบางที เธออาจจะไม่พร้อมก็ได้ ไม่พร้อมที่จะมีใคร เพื่อจะให้ตัวเองลืมกันตทัศน์ เธอไม่ควรให้ใครเข้ามาเจ็บปวดกับเรื่องนี้เลย ถ้าฉันทำให้คุณรู้สึกแย่ขนาดนั้น เราก็เลิกกันเถอะค่ะ เพราะขืนเธอยังดันทุลังคบกับเขาต่อไป ก็คงหนีการเผชิญหน้ากับทั้งศกุนตลาและกันตทัศน์ไม่ได้อยู่ดี เธอไม่อยากให้ความอดสูใจ ตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบไม่สิ้น คราวนี้ เขาเป็นฝ่ายชะงักงันไปบ้าง มองหน้าเธออย่างอึ้งอึ้ง อ๋อ เขาครางอยู่ในลำคอ ผมคงไม่เคยอยู่ในสายตาคุณเลยสินะ คุณถึงพูดคำว่าเลิกกับผมได้ง่ายๆทุกครั้ง ระหว่างเรา มันคงไม่มีอะไรให้น่าจดจำ หรืออะไรอาวรณ์เหมือนเรื่องแฟนเก่าของคุณงั้นสิ คุณถึงยังตัดใจจากเขาไม่ได้เสียที แต่กลับมาบอกเลิกกับผมไม่รู้กี่ครั้งกี่หน ใช่ คุณมันไม่ได้สักกะผีของเขาเลยเสียด้วยซ้ำ คนฟัง หน้าชาวาบ ให้เธอตบหน้าเขารัวๆ เสียยังจะดีกว่ามาพูดจาดูถูกกันแบบนี้ แล้วผู้ชายคนนั้นไปไหนล่ะ ทำไมเขาไม่อยู่กับคุณ ทำไมคนดีของคุณถึงไม่เลือกคุณ คนฟังสะอึก กับคำถามที่เหมือนลูกธนูพุ่งจากแหล่งมาปักฉึกตรงกลางหัวใจ ทำไมทุกครั้งที่คุณร้องไห้ หรือทุกข์ใจ ถึงได้วิ่งมาหาผู้ชายอย่างผมแทนผู้ชายแสนดีของคุณล่ะ นั่นสินะ ทำไมต้องเป็นเขาทุกครั้ง ที่เธอวิ่งไปหาเวลาเกิดอะไรขึ้น ลืมตาขึ้นสิพิจิ แล้วมองไปรอบตัว หยุดโวยวายตีโพยตีพายได้แล้ว คุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว โตแล้ว ใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริงบ้าง ผู้ชายอย่างที่คุณฝันไว้ มันไม่มีจริงหรอก เลิกใช้ชีวิตติดอยู่ในฝันกลางวันเสียทีเถอะ เพราะถ้าคุณอยากได้ผู้ชายในฝัน คุณคงต้องไปนอนฝันเอา ร่างสูง หมุนตัวกลับไป ไม่อยากให้อารมณ์เสียเสียระเบิดใส่เธอมากกว่านี้ เพราะแค่นี้สำหรับเขามันก็เกินไปแล้ว ถึงอย่างไร เขาก็แคร์เธอ เจ็บปวดไปกับเธออยู่ดี พิจิกามองตามแผ่นหลังกว้าง ของคนที่กล้าดีหันหลังหนีเธอไปด้วยความฉุนเฉียว ก่อนจะทันยั้ง กระเป๋าถือในมือ ถูกปาไปข้างหน้าอย่างแรง และกระทบเข้ากับเป้าหมายแม่นยำเหมือนกับจับวาง ผู้ชายเฮงซวย สังกะบวยเอ้ย ร่างสูงสะดุดกึก เจ็บจี๊ด แต่ไม่ใช่ที่หลังซึ่งโดนกระเป๋าของเธอกระแทกใส่ กลับเป็นที่หัวใจต่างหาก ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขามันก็แค่ผู้ชายฆ่าเวลา เป็นแค่ผู้ชายคลายเหงา ให้กับเธอเท่านั้นสินะ ฟรานเชสโกหันกลับมาช้าๆ ในตาคมลึกฉายแววเจ็บปวด เขาไม่ใช่คนไม่รู้จักเจ็บปวดกับคำพูด สีหน้า แววตา และสิ่งที่เธอแสดงออก ทุกอย่างที่หญิงสาวรู้สึก เขาสัมผัสได้ และก็ร่วมรับรู้สะเทือนใจไปด้วย ที่ผ่านมา เขาพร้อมเสมอที่จะช่วยแบ่งเบามัน ถ้าทำได้ แต่ก็ไม่เคยมีค่า พิจิกาไม่เคยมองเห็น ดวงตาสวยๆของเธอ มีไว้มองผู้ชายคนนั้นเพียงคนเดียว ไม่เคยมีเขาเลยแม้เพียงเศษเสี้ยว ไม่ใช่แค่ในหัวใจ แต่ไม่เคยแม้แต่จะอยู่ในสายตาของเธอเลยต่างหากเล่า แต่ก็เป็นผู้ชายเฮงซวย สังกะบ๊วยคนนี้ไม่ใช่หรือ ที่คุณมาอ้อนวอน ขอร้องให้ช่วยทำให้ลืมผู้ชายแสนดีคนนั้น คุณเลือกผม เลือกที่จะใช้ผมช่วยให้ลืมเขา เออ ฉันมันเลือกผิด เสียงหวานกระแทกว่า พร้อมกับหายใจแรงจนหอบโยน เขามองหน้าเธออย่างเจ็บปวด อึ้งไป ก่อนจะแสยะยิ้ม แสร้งหัวเราะออกมา คุณคงเสียใจสินะที่เลือกผิด แต่สำหรับผมไม่เลยสักนิด ที่ไม่เสียใจ ไม่ใช่เพราะผมได้นอนกับสาวเวอร์จิน หรือได้ฟันคุณเป็นคนแรกหรอกนะ แต่เป็นเพราะผมได้สนองความเข้าใจผิดๆ อย่างน้อย ชั่ววินาทีหนึ่ง ผมก็ทำให้คุณลืมความทุกข์จากเขาได้ต่างหากล่ะ เธอนิ่งอึ้งกับคำพูดนั้น ยืนอยู่ที่เดิมเนิ่นนาน คำพูดของฟรานเชสโก วนเวียนอยู่ในหู พิจิกาตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งที่เธอทำมันดีแล้ว ถูกต้องแล้วหรือ กี่ครั้งที่เธอตัดสินใจผิดๆ และทำให้ชีวิตย่ำแย่ และการตัดสินใจครั้งนี้ จะไม่ผิดพลาดอีกแล้วใช่ไหม บอกฉันมาสิว่ามันไม่จริง นั่นคือประโยคแรก ที่กฤษณุเอ่ยกับเขา หลังจากที่บุกมากดออดที่บ้านแต่เช้า รบกวนเวลาหลับเวลานอน อันที่จริงจะโทษว่าหมอนี่รบกวนก็ไม่ถูกนัก เพราะเขา ยังหลับตาไม่ลงเลย ตั้งแต่กลับจากบ้านหลังข้างๆเมื่อคืนนี้ นายมากับเธอได้ยังไง พวกนายไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียน้อยพี่กัน ฉันบอกนายแล้ว ยังไปยุ่งกับเธออีกทำไม นี่คงเป็นเรื่องที่ทำให้เขาร้อนใจ จนต้องรีบมาหาที่บ้านแต่เช้า ถ้านายไม่หยุดถาม แล้วฟังฉันพูดบ้าง ฉันจะต่อยปากนายเดี๋ยวนี้แหละ ฟรานเชสโกกำหมัดแน่น ทำหน้าเครียดจนกฤษณุต้องรีบหุบปากฉับ เขาไม่ได้กลัว แต่แค่ไม่อยากเสี่ยงเท่านั้น ใช่ ฉันคบกับพิจิกา และเธอก็ไม่ได้เป็นเมียน้อยของสามีพี่ตาลด้วย แต่ฉันเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันมากับตา แล้วเมื่อคืนนายก็เห็น เธอมีพิรุธ และถ้าบริสุทธิ์ใจจริง ทำไมเธอถึงไม่ยอมอยู่ต่อล่ะ ทำไมเธอต้องรีบพานายกลับ ฟรานเชสโกพ่นลมหายใจแรงๆ เหมือนจะให้ช่วยระบายอารมณ์รุ่มร้อน ที่ครุกรุ่นในตัวเขาออกไปให้หมด แต่ก็ช่วยอะไรได้ไม่มากนัก นึกถึงบทสนทนาโต้เถียงอันเผ็ดร้อน ของหญิงสาวเมื่อคืนนี้อย่างเจ็บปวดหัวใจ เขาอายตัวเองมาก ที่จะบอกว่าเรื่องนี้ทำให้เขาถึงกับนอนไม่หลับ คิดมาก และอยากหันหลังหนีทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ เพื่อกลับบ้าน กลับไปหาอ้อมอกแม่ ผู้หญิงคนเดียวที่รักเขาจริง นายเชื่อสิ่งที่นายเห็น หรือเชื่อสิ่งที่นายได้สัมผัสด้วยตัวเองมากกว่ากันล่ะนายกฤษ กฤษณุทำหน้างง ไม่เข้าใจคำพูดของเขานัก ว่าเจ้าหนุ่มหน้าฝรั่งเนี่ย มักมีคำพูดคมคายแบบที่เขาซึ่งเป็นคนไทยแท้ๆ ยังเข้าไม่ถึงเลยเสียด้วยซ้ำ พี่จีอาจจะรักพี่กัน แต่เธอไม่ได้เป็นเมียน้อย และนาย ก็ไม่ต้องมาถามฉันด้วยว่ารู้ได้ยังไง ผู้ชายอย่างนายกับผู้ชายอย่างฉัน คงจะรู้ได้เหมือนเหมือนกัน หากเราได้มีโอกาสเป็นคนแรก และครั้งแรกของใคร กฤษณุอ้าปากค้าง เขาไม่ส่ายหัว ไม่พยักหน้า แต่เขาเข้าใจสิ่งที่ฟรานเชสโกพูด เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เออ ฉันหมายถึงเรื่องที่พวกนายคบกันน่ะ เขาเองก็ไม่กล้าเอ่ยถามตรงๆ ก่อนที่นายจะบอกฉันว่าเจอเธอกับสามีของพี่ตาล แล้วทำไมตอนนั้นนายถึงไม่ยอมบอกฉันล่ะ เพราะฉันเองก็อยากพิสูจน์อะไรอยู่เหมือนกันนะสิ แล้วนายได้คำตอบของข้อพิสูจน์นั้นหรือยัง เขาเลือกที่จะนิ่ง หลังจากที่คิดสละตะมาทั้งคืน ฟรานเชสโกก็พบทางออกของปัญหานี้แล้ว ทางออกของเขาที่ไม่เกี่ยวข้องกับใคร ร่างสูงลุกขึ้น ไปหยิบเอาอะไรบางอย่างที่เตรียมเอาไว้ คิดว่าจะไปยื่นให้ถึงมือนายอเนกผู้เป็นลุงในวันจันทร์ แต่ไหนๆกฤษณุก็อุตส่าห์มาถึงบ้าน เขาฝากหมอนี่ไป ก็คงไม่น่าเกลียดนัก ฉันฝากนี่ไปให้คุณลุงด้วย กฤษณุรับซองสีขาวที่ญาติหนุ่มส่งให้มาอย่างงงๆ ฝากขอโทษคุณลุงด้วยนะ แต่งานที่นี่มันไม่เหมาะกับฉันจริงๆ นี่นี่ เดี๋ยวก่อนสิสิน ไอ้ซองนี้มันหมายความว่ายังไง กฤษณุถามเสียงหลง พร้อมชูซองสีขาวในมือ ชีวิตคนเรามันสั้น เกินกว่าจะทำอะไรที่ไม่ใช่ หรือจมอยู่กับความทุกข์นานๆ เขาเอ่ยคำพูดอย่างคนเข้าใจโลก และปรง ละทิ้งหมดทุกสิ่ง ทำให้กฤษณุพูดต่อไม่ออก ใบหน้าคล้ำคมเข้ม เงยหน้าขึ้นมองเขา ยิ้มให้อย่างฝากความหวัง ฉันเชื่อว่านายจะดูแลนีโอไลน์ได้ดีกว่าฉัน และพามันประสบความสำเร็จอย่างที่คุณลุงตั้งใจ ฝากด้วยนะกฤษเขาไปไหนนะ มือบาง ละม่านที่เลิกขึ้นดู เพื่อจะสอดแนมบ้านข้างๆลง หลังจากมองไม่เห็นรถของเขาจอดอยู่ หรือว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว ริมฝีปากอิ่ม บ่นงึมงำกับตัวเอง เมื่อไม่อาจจะคาดเดาได้ เธอไม่ได้เห็นหน้าเขามาหลายวันเหลือเกิน พิจิกาเพิ่งกลับจากอเมริกาได้สองวันแล้ว เธอลางานกระทันหัน ระบุในใบลาว่าคุณยายเสียชีวิต เธอไม่ได้แช่งชักหักกระดูกท่านแต่อย่างใด เพราะคุณยายของเธอจากลาโลกใบนี้ไปได้หลายปีดีดักแล้วล่ะ เธอเองก็ไม่ได้อยากโกหก แต่ก็ไม่รู้จะยกอะไรมาเป็นข้ออ้าง ในการหยุดงานยาวนานนับสิบวัน เธออยากจะพักกายพักใจ อยากจะคิดทบทวนตัวเอง และตอนนี้เธอก็ได้คำตอบให้กับตัวเองแล้ว ว่าความรู้สึกที่เธอมีให้กับกันตทัศน์ เป็นเพียงแค่ความปลาบปลื้มหลงไหล เหมือนได้เจอกับผู้ชายในอุดมคติ ที่ยากจะหาได้ในชีวิตจริง แต่กันตทัศน์ก็ไม่ใช่ทั้งหมดตามที่เธอต้องการ หลังจากวันนั้น เธอได้คุยกับเขา ชายหนุ่มกำลังเดินหน้าสานรอยร้าวเยียวยาชีวิตคู่ เขากับภรรยากำลังจะออกเดินทางท่องเที่ยวทางไกลด้วยกัน เพื่อที่จะได้เรียนรู้จักกันและกันยิ่งขึ้น เธอดีใจกับทั้งคู่จริงๆ ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด เป็นทุกข์อย่างที่ผ่านมา เมื่อหน้าต่างบานที่เธอมองหามาตลอด กำลังจะปิดลงอย่างงดงาม แต่บานประตูที่เธอก้าวเข้าไป แล้วถอยออกมา ไม่รู้กี่ครั้งนี่สิ ครั้งนี้มันทำท่าว่าจะปิดตาย ประตูที่เธอจับจูงมือก้าวเข้าไปกับผู้ชายอีกคน คนที่เธอหลงรักปักใจอย่างแท้จริง ผู้ชายคนที่เป็นรักแรก และคนเดียวของเธอ ผู้ชายที่มีตัวตนอยู่ในชีวิตจริงๆ ที่เธอสัมผัสได้ ครอบครองเป็นเจ้าของได้ เสน่หาตราตรึงระหว่างกัน ผูกพันเธอและเขา อย่างลากลึกลงไปถึงก้นบึ้งในหัวใจ และเธอจะกลับเข้าไปประตูบานนั้นอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์แล่นมาจอด เธอรีบเปิดม่านออกดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเห็นมีคนลงมาเปิดประตู และขับรถเข้าไปข้างใน อารามดีใจ ทำให้เธอรีบเร่งลงมาจากชั้นบน ปีนข้ามรั้วไปหาเขา แต่เจ้าของบ้านกลับไม่รอต้อนรับ เพราะทันทีที่เข้าไปข้างใน ประตูบ้านก็ปิดเรียบร้อย เชส เชส เปิดประตูให้ฉันหน่อย เธอตะโกนเรียกเขาที่หน้าประตู ฉันขอโทษนะที่นิสัยไม่ดี ทำตัวเอาแต่ใจกับคุณ ตอนนี้ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าฉันรักคุณ รักคุณจนหมดหัวใจ และถ้าคุณไม่ยอมเปิดประตูให้ ฉันจะนั่งคุกเข่าอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหนจริงๆด้วย เธอไม่ได้แค่ขู่ แต่ทำมันจริงๆ หากภายในบ้านก็ยังเงียบกริบ พิจิกาเม้มปากแน่น นั่งคุกเข่าลงที่หน้าประตู ฉันจะไม่ไปไหนจริงๆนะ ฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้ จนกว่า จนกว่า น้ำตาของเธอเริ่มไหล เสียงขาดหาย เปลี่ยนเป็นเสียงสะอึกสะอื้น จนกว่าคุณจะหายโกรธ และยกโทษให้ฉัน เชส ฮึม ฟรานเชสโกเป็นคนใจดี และขี้สงสาร เธองัดวิธีกระทุ้งจุดอ่อนของเขามาเป็นไม้ตาย และเธอก็ไม่ต้องรอนานเลย เพราะบานประตูค่อยๆแง้มเปิด หัวใจที่ตกวูบไป พองฟูขึ้นมาอีกครั้งอย่างดีใจ เธอเงยหน้ามองเขาทั้งน้ำตา เชส ฉันขอโทษ ฉันไปอเมริกามาสิบวัน เพื่อที่จะทบทวนความรู้สึกของตัวเอง และตอนนี้ฉันก็กล้าพูดอย่างไม่อายว่า ฉันรักคุณค่ะ เธอบอกรักเขาเสียงดังฟังชัดอย่างไม่อาย ร่างสูงที่ยืนอยู่หน้าประตูหน้าเหวอ มองเธอผ่านแว่นตาอย่างอึ้งๆ เออ เชสไม่อยู่ครับ เขากลับมิลานไปแล้ว ไลวินบอกกับหญิงสาวที่นั่งคุกเข่าอยู่หน้าประตู พิจิกาเงยหน้าขวับขึ้นมาอีกครั้ง อ้าปากหวอ น้ำตาที่ไหลพรากๆ หยุดกึกราวกับปิดก๊อก เออ เธอขอถอนคำพูดตอนนี้ทันไหม ที่ว่า กล้าพูดอย่างหน้าไม่อายน่ะ เพราะตอนนี้ เธอแสนจะอายอาย ที่ดันมาสารภาพรักกับผู้ชายผิดคน ฟรานเชสโกไม่อยู่แล้ว แต่เป็นไรวินเพื่อนของเขา ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงต่างหาก สายตาอึ้งๆของหนุ่มหน้าตี๋ที่มองมา ก่อนจะอมยิ้มกลิ่มไปถึงดวงตา ทำให้เธออับอายขายขี้หน้า แทบจะไชหัวมุดพื้นซีเมนต์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ หนีหน้าเขาเสีย ก็ถ้าทำได้ คงทำไปแล้วล่ะ ขอบคุณที่รับฟัง คอมเมนต์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ฝากติดตาม ชู้นอกหัวใจ ตอนต่อไปด้วยนะคะ